เข้าไปแล้วเอาละตามมาเคลียร์ด้วยกันคุณอ๋องเขมจารีสีชมพูอัครบดินทร์เดชามหาบลัยเตะเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชม
แฉข่าวเช้า
พี่ดังพันกร
อย่าง
มาค่ะ
เปลี่ยนชื่อใหม่พระตั้งให้สหัสกรพรพันธ์ศิวิไลไทยประเสริฐจ้า
ชื่อยาวมาก และตอนนี้นะคะขอพบกับนักร้องของเราค่ะในวันนี้ สหัสกรพรพันธ์ศรีวิไลประเสริฐบุญยจินดาค่ะ เก๋
นี่ไงประเด็นคืออย่างนี้พี่บรังเขาปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับเพลงที่มีชื่อว่าเพลงที่เพราะที่สุดอัลบั้มล่าสุดของตัวเองมีชื่อว่าสหัสกรพรพันธ์ศิวิไลไทยประเสริฐงานนี้เนี่ยหลายคนก็ยังฮือฮากับชื่อใหม่ของเจ้าตัวอีกด้วยหมายถึงผู้ถึงพร้อมด้วยพันมือแห่งอิสรภาพนี่ไง
อืม
แห่งความดีงามรุ่งเรืองฉลองครบรอบ22ปีกับเส้นทางการเป็นนักร้องของตัวเองด้วย
ตอนนี้บัตรประชาชนยังเป็นดังพันกรอยู่พันกรบุญยจินดาอยู่
ไม่อันนี้คือวันนั้นอ่านข่าวที่ตกมัน
เป็นเคล็ดป่ะแก้เคล็ด
เขาบอกว่านี่คือชื่อ PR เฉยๆ
เออแก้เคล็ด
ชื่อในการโปรโมทอย่างสมมุติว่าในวงการบันเทิงอ่ะมันจะมีดาราหลายๆคนที่เขาไม่ได้ใช้ชื่อจริงๆตามบัตรประชาชนไงเธอ
เออ
เข้าใจปะ
แต่ความหมายมันก็เหมือนเดิมนะเพราะว่าสหัสสะเนี่ยคือ
เหมือนเดิม
1,000
ใช่
อืม
แล้วก็กรก็คือเหมือนพันกรน่ะ
ก็เหมือนสหัสวรรษอ่ะ
อืม
แล้วพอฉันได้ชื่อนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันก็เห็นดาราหลายคนลง
ค่ะ
ฉันก็เลยพิมพ์เข้าไปในไอจีพี่โก้ธีรศักดิ์บอกว่าพี่โก้ช่วยแต่งชื่อให้หนูหน่อย พี่โก้ก็เลยพิมพ์กลับมาว่าธนสพันธ์กัลยามหาเทวีศรีกฤษบรรเจิดเกิดนพรัตน์วิรารันมไหสวรรค์จันทาบุรพาพ่าย
อเลิศ
บูรพาพ่ายด้วยอ่ะ
ลองแนะนำชื่อตัวเองค่ะ5 4 3 2
สวัสดีค่ะดิฉันธนชพันธ์กัลยามหาเทวีศรีบรรเจิดเกิดนพรัตน์ศรีวิไลมไหสวรรค์จันทาบุรพาพ่ายบูรณาชีวาวิไลขอบคุณค่ะ
อเลิศ
ยาวมากเอาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณบุโกะ
แก
ชื่อยาวอ่ะ
คุณผู้ฟังส่งข้อความมา
บอกว่า
จดจำไว้จนชีพวายนั่นชื่อคนหรือร้อยแก้วร้อยกองคะ
อะไรอ่ะพี่อ๋องเขมจารีปีชาสามวา
นี่
สามาวารี
พี่อ๋องเขมจารีปรีชาสามวารีชื่นมื่นเฟี้ยวฟ้าวเทวีไฉไลสาวิตรีงามสม นัตตี้หนูว่างเหรอ
เราก็ดีเราก็มีชื่อนี้ก็จะวงการบันเทิงไง
จริงๆ
แต่ว่าก่อนที่เขาจะเขียนบอร์ดอ่ะ
แต่ ชอบคุณหนุ่มโสดนะบอกว่าอะไรป่ะดีที่พี่ดังไม่ทำอาชีพนักบอลสงสารนักพากย์เลยอ่ะเอาละค่ะแล้วตอนนี้บอลไปอยู่ที่สหัสกรพรพันธ์ศรีวิไลไทยประเสริฐได้ครองบอลแล้วนะคะกำลังพุ่งส่งไปที่เขมจารี
และส่งไปที่ธนชพันธ์บารา
นี่ไม่ต้องอันนี้เดี๋ยว
เหนื่อยนะ
เอาละครับแล้วตอนนี้ทางวัดนะฮะก็ขอเชิญประธานท่านประธานมาจุดธูปเทียนแพ
เหนื่อย
ขอกราบเรียนเชิญคุณธนสพันธ์กระยามหาเทวีศรีบรรเจิดเกิดนพรัตน์วิราวาจันทราบุรพาภายที่ว่าหลวงพ่อหันมาถามกูมา ใครตั้งให้โยมตั้งให้
ใช่
แก
โยม
สมมติถ้าแกเป็นนักบอลนะเอาละครับแล้วตอนนี้นะครับธนชพันธ์กัลยามหาเทวีศรีบรรเจิดเกิดนพรัตน์ศรีวัฒน์
เข้าไปแล้วเข้า ไปแล้วเข้าไปแล้วเอาละตามมาเคลียร์ด้วยกันคุณอ๋องเขมจารีสีชมพูอัครบดินทร์เดชามหาบลัยเตะเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชม
แกเอาจริงป่ะฉันว่าเตะไปตั้งแต่ประโยค3คำแรกแล้วอะ
คือขอโทษนะคะว่าโกกันได้แล้ว
เข้าใจไหม
แล้วว่าจะมาประกาศชื่อจบอ่ะคือจบไปแล้ว
เข้าใจไหม
หมดแล้วต่อยถูกเทนไฟเทน
เออ
เอาแล้วก็เราจะน็อกละกูสลบไปแล้วอ่ะเข้าใจไหมสลบไปแล้วกว่าจะอ่านชื่อกูจบอ่ะกูสลบไปแล้ว
งงมากเลยอ่ะ
ของบอลน่ะของบอลน่ะส่งต่อให้คนอื่นไป3 คนแล้วชื่อเดิมยังไม่หมดเลยอ่ะ
เข้าใจว่ากูสลบไปแล้วตรงนั้นน่ะ คือเขาจะดั้งหักไป3 รอบละ กว่าจะอ่านชื่อจบอ่ะ
แก ตัดภาพไปที่หน้าวัด คุณผู้ฟังส่งมาบอกว่ากว่าจะพูดชื่อจบคือเทียนหมดแล้วนะคะ เทียนหมดเล่มแล้วค่ะ
ก็ขอให้
แก
คุณอามฝนชื่อทำข้อสอบโทอีกนะคะเวลาหมดแล้วค่ะ แค่ชื่อค่ะฝนก็ไม่พอแล้ว
พาสปอร์ตอ่ะคือตกเครื่องแล้วนะรู้ยัง เอาล่ะค่ะวันนี้คุณพ่อคะขอพ่อวันเกิดให้ด้วยแล้ววันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีของนายธนชพันธ์กระยามหาเทวีศรีบรรเจิดเกิดบุรพาวิราชจันทาบุรพาพ่ายขอให้วันนี้ญาติโยมที่มาร่วมงานมีบุญกุศลและก็ขอขอบคุณ
โอ้ยเหนื่อย
คุณอ๋องเขมจารีสีชมพู
เธอชื่อดาด้ามาแล้ว
ดาดา
ดาด้าดาราวดีศรีสอนอมรพันเวน อมรพันเวนด้วยเธอ
เอาอะไรไพเวน
อมรพันวรพานภาพราวพรางสว่างแวบแวบ ขออ่านใหม่ขออ่านใหม่แบบฝึกแล้ว และนี่คือชื่อของคุณดาดาดาราวดี
สี
สี
ศรี
สอน
สอนอมรพันธ์
สอนอมรพันวรพานภาพราวพรางสว่างแวบแวบ โอ้ย
กูงงเหมือนกันเนาะเอาจริงๆอ่ะ
นะนี่คือชื่อที่พวกเราอยู่เมืองทิพย์
โอ้ยตลกอ่ะ
จากเมืองทิพย์
จ้ะจากเมืองทิพย์
เมืองทิพย์เมืองทิพย์
จากเมืองทิพย์
เออ
ก็คิดดูเดี๋ยวเกิดกวดน้ำก็คือน้ำหมดไปนานแล้วชื่อยังไม่หมดอ่ะ
ใช
เข้าใจ่ไหมสามคนอ่ะหลวงพ่อจะอ่านไหมเจ้าพระทอดกฐินนะหลวงพ่อไม่อ่านหรอกไม่พูด คือก่อนที่จะกวดน้ำหรือว่าขอพรเจ้ากรรมนายเวรกูไปหมดแล้วนะ
เข้าใจยัง
เข้าใจไหม
โอ้ยเหนื่อย
หนู
เจ้ากำเรนบอกว่าอ้าวไม่ตามละ
กูจำชื่อยากเหลือเกิน
แฉข่าวเช้า